กลับมาอยู่กับเสรีดราม่ากันต่อนะครับคุณผู้ชมใครที่เอ่ออยากคุยกับอาจารย์เรื่องไหนนะส่งข้อความมาเพราะนี้เป็นรายการสดคุยกันอาจารย์มาเรื่องคุณสรพงษ์ชาตรีหน่อยอย่างที่เราทราบเนอะแกก็สร้างวัดใหญ่ พระพุทธรูปใหญ่
มันเป็นมูลนิธิ จะไม่ได้ใช้เงินภาษี
อ่าคืออย่างนี้ เขาบอกว่าโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเขาไล่ตามดารานักแสดงคนที่เป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบบางคนแสดงข้อความไม่ถูกใจก็ด่าไม่แสดงก็ด่านู่นนี่นี่นั่นคุณสรพงษ์เป็นหนึ่งในบุคคลหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจแสดงอะไรทางการเมืองหรอกแกก็ทำหน้าที่ของแกคือเรื่องมันเกิดอย่างนี้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาอ้างว่าถูกคุณสรพงษ์ชาตรีไล่ออกจากวัดเหตุเพราะนี่เขาอ้างนะใส่เสื้อที่มีข้อความว่าสู้เป็นไทยถอยเป็นทาส ก่อนที่จะสร้างกระแสแบบเหมือนกับ เหมือนโปรยไปในเฟซในในโลกออนไลน์อยากให้คน
คือพูดง่ายๆจะให้ทัวร์ลงสรพงษ์สิ
ใช่ อยากให้คนไปด่าก็ปรากฏว่าเขาโพสต์ข้อความอย่างนี้นะสรพงษ์ชาตรีวัดนี้ท่านสร้างด้วยเงินส่วนตัวหรือสรพงษ์ไม่พอใจที่ผู้ผู้ที่มากราบหลวงพ่อใส่เสื้อตัวนี้อ๋อแต่อย่างที่อาจารย์บอกงานนี้ทัวร์ไม่ลงเพราะคุณสรพงษ์เนี่ย
ใช่
คุณสรพงษ์แกก็ออกมาชี้แจงอะไรอย่างที่อาจารย์บอก
ทันทีเลย
แกก็บอกว่า บุคคลดังกล่าวเนี่ยมีคือวันนั้นมีคนมาถ่ายรูปเยอะมากบุคคลดังกล่าวเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดเกินไปและไม่ตรงตามจุดที่วัดกำหนดตามสถานที่ที่เราไปต่างๆเขาจะมีจุดเว้นจุดเว้นจุดเว้นอยู่ไม่ตรงตนก็พูดออกไปก่อน
ออกไปก่อน
เออออกไปก่อนซึ่งหมายความว่าออกไปเพื่อรอให้ท่านอื่นถ่ายรูปเสร็จก่อน
ใช่อย่ามาใกล้ชิดกัน
ซึ่งคำว่า ซึ่งคำว่าออกไปก่อนอาจสร้างความไม่พอใจตนยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อที่บุคคลคนดังกล่าวใส่มาใครจะใส่เสื้ออะไรก็ได้แกแกบอกนะ
เนี่ยเขาต้องการ social distancing เห็นไหมเขาให้เว้นสองกระเบื้อง
นี่ไง เพราะมาทำบุญพร้อมทั้งยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกตอนแรกเนี่ยคนโพสต์เนี่ยเราคิดว่านะคงมีจุดมุ่งหมายว่าให้ทัวร์ไปลง
พอดีสรพงษ์เขาชี้แล้วมันมีหลักฐานชัดเจน
ปรากฏ ใช่
ทัวร์ก็เลยไม่ลง
แล้วก็แล้วคำถามคำถามหนึ่งคำถามที่พออย่างที่อาจารย์บอกพอ ตั้งคำถามขึ้นมาปุ๊บรีบชี้แจงอย่างมีเหตุผลและเรื่องจริงทัวร์ก็เลยไม่ลง
แล้วที่ถามว่าเขาใช้เงินส่วนตัวจริงๆเขาตั้งมูลนิธิของเขาเอง
อ่า ใช่
ไม่มีเงินของราชการเลยนะ
ดังนั้นก็ถือว่าเขาเป็นคนสร้างนั่นแหละ
เออไม่ใช่ของประชาชน
ถ้าถ้าคุยกันแบบชาวบ้านนะนะก็ของของเขา
เออไม่ใช่เจิดไม่ใช่จากภาษีประชาชน
ใช่ไม่จากภาษี เขาบอกเลยว่าคุณสรพงษ์ชาตรีเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิและเป็นประธานมูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี
และนี่ไม่ใช่วัดนะ
ใช่เป็นเหมือน
นี่อยู่ติดกับวัดนะ เป็นที่ไหว้พระเฉยๆนะ
นี่ไงสร้างด้วยเงินส่วนตัวและเงินเพื่อนๆใกล้ชิดรวมรวมถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสร้างไม่อาศัยสำนักพุทธหรือเงินของรัฐบาลใดๆ
ใช่ เขาชี้แจงชัดเจนทัวร์ถึงไม่ลงไง
ดังนั้นก็เลยเออคนคือหลายคนก็โอ้พี่เอกทำบุญมาดีโนค่ะเขาตอบคำถามเขาทำสิ่งที่ถูกต้องมาโดยตลอดทัวร์ก็เลยไม่รู้จะลงยังไง
อืม ลงมาได้ไงอ่ะจะเอาประเด็นไหนอ่ะ
หาไม่เจอ
ประเด็นเงินหลวงประเด็นเงินสำนักพุทธเอ่อประเด็นไล่คนมันไม่มีแล้วอ่ะ
เป็นดาราช่วงนี้มันยากเหมือนกันนะอาจารย์
อย่าไปสน
อ่า
อย่าแสดงความคิดเห็นอะไรที่เป็นความเชื่อของเราอย่าไปสน ทุกวันนี้เพราะเราสนนี่แหละ เราระวัดระวังตัวเกินไปเนี่ย พอมีเรื่องราวเนี่ยสิบประโยคเนี่ยมันก็เป็นของฝ่ายนู้นแปดประโยคเป็นเราสองประโยค
เสียงเราก็จะมีน้อย
เพราะฝ่ายเรากลัวมากกลัวทัวร์ลงกลัวซอมบี้กัดกลัวไฮยีน่าฉีกเนื้อ
ถ้าดู
พี่บอกเลยถ้าเราเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง จะลงก็ลง แต่อย่าไปให้ค่ามัน พี่พูดตั้งหลายครั้งแล้วกระแทกมาอย่าให้กระทบก็ปล่อยมันกระแทกไปสิ
เอางี้ใครที่กลัวอยู่วันนี้ดูให้จบรายการนะของคุณปาวานนี่คือตัวอย่างที่ดีเดี๋ยวเราคุยกันเนาะอ่ะก็อ่ะจบเรื่องคุณสรพงษ์ไปไม่มีดราม่าใดๆนี่แหละที่อาจารย์บอกเราต้องกล้าแสดงความคิดเห็นของเราแบบถูกต้องและไม่เบียดเบียนหรือทำร้ายใคร
กลัวเด็กถอนงอกไปย้อมผมซะอย่าให้มีงอกบนหัว
คุณปราวานนะครับ คืออย่างนี้ เขาบอกว่ากระแสโจมตีหนักมากจากโซเชียลนะครับสำหรับปาวานหรือคุณวรสิทธิ์อิสระผู้บริหารศรีพันวารีสอร์ทหรูระดับห้าดาวของจังหวัดภูเก็ต คือมีการอัดคลิปด่า คุณรุ้งแกนนำกลุ่มผู้ชุมผู้ชุมนุมขณะปราศัยบนเวทีพร้อมเขียนข้อความภาษาอังกฤษซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า เตี้ย <laughs> เตี้ยอะไรเนี่ยต้องหยุดได้แล้วเธอมันไม่ใช่คนไทยเธอทำงานให้ใครเหรอเนี่ยที่อาจารย์บอกตั้งตั้งคำถามคนพวกนี้ต้องติดคุกเธอบังอาจมากนะนี่คือประโยคแรก
เนี่ยประโยคแรกเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องที่ไร้สาระอันนี้ซึ่งเขาใช้คำ bullshit ซึ่งมันเป็นคำหยาบของภาษาฝรั่งเนี่ยเรื่องสาระอันนี้ต้องหยุดได้แล้ว
ครับ ครับ
ทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คนไทย
อ่า
ทำงานให้ใครเหรอ ถ้าทำอย่างเงี้ยสมควรไปติดคุก นะ ถือดียังไง
อ่า
นี่ไง ตรงไหนที่ผิดบ้างเนี่ย นะ ถามว่าสิ่งที่พูดบนนั้นเนี่ยมัน bullshit ไหมมันไร้สาระไหมก็ใช่
ครับ
แล้วถ้าพูดอย่างนี้มันเหมือนไม่ใช่คนไทยไหมเพราะคนไทยเนี่ยเราจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์แต่ด่ากษัตริย์แบบนี้ใช่คนไทยไหม และในขณะเดียวกันเขาก็แค่ตั้งคำถาม ทำงานให้ใครเหรอถึงได้พูดจาอย่างนี้ พูดแบบนี้สมควรติดคุกนะ หลายคนคิดแบบนี้ไหมก๊อฟ
หลายคนคิดแบบนี้ก็
เออ
ก็อย่างที่อาจารย์บอกก็ safe ไม่กล้าพูดเสียงเราเลยน้อยกว่าเขา
แล้วการที่เราไปกล่าวหาพระมหากษัตริย์แบบนี้เขาถาม how dare you ถือดียังไง ผิดตรงไหนเนี่ย
ก็ ก็เป็นคำถาม
ผิดตรงไหน
ซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีการอัดคลิปเป็นภาษาอังกฤษนะที่แปลแปลภาษาไทยว่าเตี้ยอะไรเนี่ยแหละหรือให้จับเด็กๆเหล่านี้สักทีมีการโพสต์รูปข้าวสารซึ่งแปลเป็นไทยว่าจำได้ไหมโครงการจำนำข้าวคือก็ตั้งคำถามไว้เยอะมากพอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็มีแฮชแท็กว่าแบนศรีพันวาอาจารย์ซึ่งวันนั้นเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นมาเลย <laughs> ซึ่งปรบมือคุณปาวานประมาณหมื่นล้านครั้งคุณปาวานก็ให้สัมภาษณ์กรณีว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอาจารย์อยากแบนก็แบนไปเพราะคนที่แบนไม่ใช่กลุ่มลูกค้า
ใช่
ประเทศไทยเนี่ยมีคนสิบ สิบล้านคนตนถูกนักเลงคีย์บอร์ดด่าทออยู่พันกว่าข้อความ แต่มีข้อความให้กำลังใจ สี่พัน ข้อความ และตอนนี้เขาบอกเลยว่าธุรกิจยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรเพราะจริงๆแล้วเศรษฐกิจไม่ดีอยู่แล้วส่วนเรื่องการเมืองตนก็มองว่าเป็นการแสดงออกเป็นสิทธิ์ของทุกคน แต่การพูดจาจาบจ้วกสถาบันนั้น
ไม่ควร
ตนรับไม่ได้นี่นะครับโรงแรมยังไม่ได้ผลกระทบอะไรแต่มีนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นไม่สนับสนุนสนับสนุนโรงแรมและก็ด่าทอตนโดยใช้บัญชีปลอมทั้งนั้นอ่ะเขาก็ว่า ซึ่งเอาจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยโรงแรมก็ถูกขุดคุยเรื่องกรณีรีสอร์ทผิดกฎหมายหรือเปล่าอาจลุกล้ำที่ดิน เอ่อป่าหรือเปล่าซึ่งอาจารย์ก่อนที่จะมีเรื่องเนี่ยต้องบอกเลยใน Google เนี่ยนะเขาลดดาวแต่เดิมเนี่ย เขาได้ห้าดาวโรงแรมนี้ก็ถูกลดจนเหลือ หนึ่งจุดเก้า ดาวนะครับ
คุณเป็นใครเหรอเป็นรถเขาอ่ะ
ก็มีการคือไปกัน
คุณเป็นสมาคมอะไรเหรอ
ใช่ไปกันแกล้งเนี่ยไปกันแกล้งไปด่าทอ
ไม่คุณเป็นสมาคมอะไรเพราะดาวนี่เขาได้เขามีสมาคมเป็นคนให้นะเขาไม่ใช่ให้เอง แล้วถามจริงคุณเคยไปเหรอ
นี่ไง
คุณเคยไปเหรอ
ที่สุดเดี๋ยวเขาไปไปถล่มในไอ้นี่ TripAdvisor ซึ่งเว็บดังดังกล่าวต้องถึงขั้นขอปิดรับความคิดเห็นสำหรับที่พักนี้เนื่องจากคอมเมนต์เข้ามามากมายที่ไม่ได้เกิดจากการเข้าพักจริง
นั่นไง คือคุณแบนเขาเนี่ย คุณเคยไปเหรอ แล้วคุณไปเรทเขา หนึ่งจุดเก้า เนี่ยคุณเอาสิทธิอะไรมาคุณมีความชอบธรรมตรงไหน
ไม่เคยก็ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนถูกไหมอาจารย์
ใช่ถูกต้อง
เธอเคยไปพักเธอมีสิทธิ์ให้คะแนนเธอถึงจะตอบได้ว่าบริการเขาดีไหม
อืม แต่มีสิทธิ์ให้คะแนนก็ต้องให้ด้วยความจริงใจและเที่ยงธรรม ไม่ใช่ให้ด้วยอคติ
ซึ่งส่วนกรณีที่บอกว่าไปบุกรุกป่าป่าเนี่ยนะครับคุณปาวานก็บอกเชื่อมั่นว่าทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนแล้วไม่ได้เอาเงินไปจ่ายอุดจ่ายใครพร้อมกับแจ้งว่าเป็นบริษัทมหาชนมีโฉนดที่ดินมีการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยแล้ว
เอางี้ใครที่จะว่าเขาตรงนี้นะ
ครับ
ให้รู้ซะ บริษัทในตลาดหลักทรัพย์จะต้องมีคณะกรรมการที่เราเรียกว่า Board of Director คณะกรรมการอำนวยการ
ครับ
ซึ่งจะมีคนนอกอยู่ด้วยที่เรียกว่ากรรมการอิสระ
ครับ
แล้วเวลาที่เขาประชุมผู้ถือหุ้นเขาต้องแจ้งรายละเอียดทั้งหมดถ้าศรีพันวาไม่ถูกต้องผู้ถือหุ้นรายย่อยถล่มเรียบร้อยไปแล้วเขาอยู่ไม่ได้มาถึงป่านนี้หรอกมันไม่ใช่บริษัทครอบครัวธรรมดาแต่เขาเป็นบริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ โอ้โหพี่เนี่ยเป็นบอร์ดบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เงื่อนไขเยอะจะตายข้อแม้เยอะจะตายไปประเด็นต่างๆที่เขาใช้ควบคุมเพื่อไม่ให้ผู้ถือหุ้นผู้ถือหุ้นรายย่อยถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ถือหุ้นรายใหญ่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเขาอยู่ในตลาด
เอาอย่างนี้ก็อ่านให้ฟังแล้วกันเผื่อใครยังข้องใจและอยากตรวจสอบเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เลยว่าสำนักงานเขตที่ดินจังหวัดภูเก็ตออกมาชี้แจงว่าได้มีการตรวจสอบแล้วมีการออกเอกสารสิทธิ์ถูกต้องและไม่ได้อยู่ในเขตป่าประกอบด้วยที่ดินมีโฉนดจำนวนสองแปลงเนื้อที่ประมาณ ห้าถึงหก ไร่ที่ที่ดินที่เป็นนสสามกจำนวนหกแปลงและแปลงเล็กๆอีกห้าสิบกว่าไร่โดยที่ทั้งหมดไม่ได้อยู่ในที่ดินของรัฐทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นป่าไม้อุทยานแห่งชาติตลอดจนไม่ซับซ้อนกับที่ดินของหน่วยงานใดจบ
และเจ้าของที่ดินเดิมที่เขาเป็นคนขายให้เขาก็เอามาพูดแล้ว
ออกมาพูดแล้ว
โอ๊ย
เฮ้อ
จะเอาอะไรวะ
ไปต่อยังไม่จบนะสงคืออย่างนี้เห็นป่ะ อย่างที่อาจารย์บอกพอเราพูดปุ๊บถ้าเราพูดเรื่องจริงเป็นสิทธิ์ของเราต่อให้ตรวจสอบต่อให้ทัวร์ลงยังไงเราก็รอดเพราะมีต่ออีกปรากฏว่าคนก็ไปตรวจสอบปรากฏว่ามันมีการรู้ว่าประกันสังคม ได้ไปลงทุน กับศรีพันวา
เขาลงทุนห้าร้อยแล้วเขาได้กำไรไปแล้วสองร้อย จบไหม เออแค่นั้นแหละ
คือนี่ไงคือก็พยายามอย่างนี้ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเราเป็นพวกเราพูดเรื่องจริงเราทำสิ่งที่ถูกต้องอย่ากลัวที่จะพูดอย่ากลัวทัวร์จะมา
จะกับถ้าครับลงทุนไปห้าร้อยบาทแล้วได้คืนสองร้อยบาทมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คิดเอาเองแล้วกัน
ครับ ก็อุ้ยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนาะจะถูกไหม
เออ
สี่สิบแล้วอ่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ฝากธนาคารยังได้น้อยมากนะ
คือ คิดอยากจะพูดอะไรก็พูดไป
แล้วก็เอาไปมวบ
และประกันสังคมเขาไม่ได้ลงทุนเฉพาะศรีพันวา
ใช่
เขาลงทุนหลายๆธุรกิจที่เขาเห็นมีศักยภาพที่จะทำกำไรได้
คือเราพอได้ยินว่าห้าร้อยล้านมันดูเยอะมากเลยอ่ะเขาลงทุนกันเป็นหมื่นๆละ
ก็มันพูดครึ่งเดียวไงมันพูดลงทุนแต่พูดไหมว่ากำไรมาเท่าไหร่แล้ว
แล้วไม่ได้บอกด้วยว่าจริงๆอ่ะเขามีเงินถึงเก้า เก้าก็ไม่แน่ใจเก้า เก้าล้านเก้าหมื่นอ่ะล้านคือตัวเอางี้ห้าร้อยล้านมันคือส่วนน้อยมาก
ก็เหมือนเรามีเงินอยู่แสนหนึ่งแล้วเราไปใช้งานห้าร้อยอ่ะ
อ่ะ นั่นแหละมันน้อยมากไม่น่าเป็นประเด็นด้วยซ้ำ
แล้วได้กำไรมาแล้วด้วย
แล้วด้วยถูกเฮ้อ
แล้วเขาไม่ได้ลงที่เดียวถ้าจะตรวจประกันสังคมลงทุนที่ไหนบ้างไปดูเขาเลยว่าเขาลงทุนกี่ที่ แล้วคนที่เขาบริหารเนี่ยนะเขาก็ต้องบริหารด้วยความรอบคอบว่าจะไปซื้อหุ้นที่ไหนอย่างไรต้องมีศักยภาพในการทำกำไรแต่ถ้ามันพลาดไปบ้างเนี่ยก๊อฟก็เคยเห็นเวลาคนเขาโฆษณาขายหุ้นไหมเขาบอกการลงทุนมีการเสี่ยงต้องทำตัว
อ่า
เขาก็พูดเขาก็บอกแล้วการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าลงทุนแล้วมันได้กำไรแน่นอนเราจะเรียกว่าลงทุนมีความเสี่ยงเหรอ
เนาะ แล้วเขาไปลงทุนเนี่ยก็ว่าพวกองค์กรที่เขาลงทุนเขาลงทุนแบบ เขาเขาเรียกหวานไปครบอ่ะถ้าด้านนี้ลงด้านนี้มันจะขึ้นยังไงเขาก็รอด
ที่เขาเรียกว่าพอร์ตไง
ใช่ ไอ้พวกไม่รู้ไงอาจารย์ก็ด่ากันใหญ่เลย
ก็นี่แหละ อย่าไปแสดงความคิดเธอออกมาเลย
ถึงขั้นไปไปมั่วว่าเนี่ยพ่อเอาเงินไปลงทุนอย่างเงี้ยประกันสังคมจึงจ่ายเบี้ยคนชราช้าอะไรไป
ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ระบบ
งงไปหมด งง
มันอยู่ที่ระบบเขาอธิบายแล้วระบบเขาเก่า ตอนนี้เขาจำเป็นต้องปรับปรุงระบบแต่ตอนนี้ก็ได้กันไปแล้วนี่
เนี่ยอาจารย์ก็เริ่มก็เริ่มอย่างนี้ว่า ก๊อฟกับอาจารย์เริ่มว่าหลายคนโดยเฉพาะอินฟลูเอนเซอร์คนมีชื่อเสียงกลัวที่จะพูด พอพูดแล้วมันเรื่องมันวุ่นวายแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอาจารย์เราเลยไม่อยากจะพูด
เราก็พูดในสิ่งที่เราเชื่อและอยากจะพูดสิ
อ่า
ถ้าเราเชื่อแล้วเราไม่พูดแล้วเราแล้วเรามานั่งบ่นตายแล้วเด็กถูกหลอกตายแล้วเด็กเชื่อก็นี่มันมันมีข้อมูลข้างเดียวอะเราจะให้เขาทำไงล่ะ
ดังนั้นเรามีหน้าที่
ถ้าคุณไม่อยากให้เขาเชื่อด้านนี้คุณก็บอกด้านคุณไปสิให้เขาเอาไปชั่งไปตวง นี่ปรากฏว่าอ่ะถ้าเป็นตาชั่ง ข้างนี้เนี่ยโอ้โหมีของอยู่เต็ม
ข้องไปหมด
ข้างนี้เบาวิวไม่มีอะไรเลยมันก็หนักอยู่ด้านนี้ด้านนี้มันก็เบาสิ ก็ช่วยกันทำให้ด้านนี้มีน้ำหนักบ้างไหมล่ะ กลัวอะไรนักหนา
ต้องอย่ากลัวเนาะ
อย่ากลัว
เราพูดความจริงสักอย่าง
แค่คำด่าเนี่ยถ้าเราไม่รับมามันจะไปโดนอะไรเราไหม
นะฮะ
พุทธศาสนาสอนแล้ว สวรรค์ในอกนรกในใจ ไม่มีใครทำให้เราโกรธได้นอกจากตัวเราเองไม่มีใครดูถูกเราได้นอกจากเราดูถูกตัวเราเอง เท่านั้นเอง ถ้าเราไปรับมาแล้วเราโกรธเนี่ยเรากำลังทำตัวเอง
ครับ
ถ้าคนเขากำลังดูถูกเราแล้วเราก็ถือคำดูถูกนั้นเราเป็นคนเอาคำดูถูกมาหาตัวเราเอง อย่ารับสิ ก็แค่นั้น อืม
อ่ะ
ถ้าใครมาด่าก็เป็นกระเทยก็บอกใช่กูใช่
ไป ฉันก็เป็นเป็นเราก็จะไม่ซุกนะเขากูกูเป็น
เป็น แล้วเราถามบอกทุกวันที่เป็นอยู่เนี่ยเดินอยู่บนที่ใส่หมวกแม่เธอไหม
<laughs> นั่นนั่น
ฉันเดินบนถนน
เป็นคำถามคำถามนะนะฉันไม่เป็นกระเทยบนไมโครเวฟบ้านเธอหรือไงมันเปิดเครื่องไม่ได้ฉันจะกูเป็นกระเทย
เออ ฉันก็เดินอยู่บนถนนน่ะพอฉันเป็นกระเทยแล้วตู้เย็นเธอถูกปิดสนิทฉันทำให้เธอไม่มีอาหารกินเหรอส้วมเธอตันไง
อืม เฮ้อ อ่ะมาดูว่าคุณผู้ชมทางบ้านเขาคิดอะไรกับเรื่องนี้บ้างไหนดูข้อความหน่อยเชิญครับปล่อยข้อความมาเลย โอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีในการตรวจสอบการลงทุนของสปส
ใช่ไปตรวจสอบเลย
อ่า
ไปเลย ทำเลยให้เต็มที่
จริงๆหลายอย่างที่อยากทำตรวจสอบก็ตรวจสอบได้เนาะมันดี
ทำไปเลยเขาไม่กลัวหรอก
มันดีอยู่แล้วจริง มีข้ออีกไหมมีข้ออีกไหม คุณผู้ชมคุยกับอาจารย์เสรีได้นะ ไปที่ Facebook slash เสรีดราม่านะครับอ่ะถ้าไม่มีก็ไปต่อคือเป็นเรื่องการแสดงความคิดเห็นเหมือนกันแต่นี้มาเป็นนางงามช่วงนี้เขาประกวดเอ่อ Miss Thailand Universe สองพันยี่สิบ กันอยู่ก่อนหน้านี้ก็มีเวทีหนึ่ง ผู้ชนะก็แสดงทัศนคติขับไล่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาชัดเจนจนมงลงไปมาที่เวทีนี้มั่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ซาบีน่าศิริรักษ์ทรงศรี เขาบอกว่าเธอเป็นสาวยากจนสู้ชีวิต ที่เพิ่งจะได้คะแนนความสงสารจากคลิปสภาพบ้านและความเป็นอยู่มาเขาก็มีการแบบไปถ่ายคลิปความเป็นอยู่แล้วก็น่าสงสารปรากฏว่าล่าสุดก็มีคลิปที่เจ้าตัวพูดถึงนายกรัฐมนตรีโดยโพสต์ใน TikTok และพูดบอกว่า ลุงตู่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้และควรดับสูญไปมีเสียงมาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะว่าฉันพูดเชิญครับอ่ะฟังเสียงหน่อยเชิญครับ
มาเลยแม่
นักสู้ ลุงตู่ เลือกเอา
ลุงตู่นะคะสำหรับซามีน่าซามีน่ามองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นบนโลกนี้และควรดับสูญไป
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อมันเป็นเรื่องของการประกอบจะมี keyword เขาคงไลฟ์สดอยู่แล้วคนทางบ้านก็คงพิมพ์เขาตุลุงตู่มาอาจารย์ว่าเขาตอบ keyword นี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอาตามที่สบายใจแล้วกันพี่พูดแค่นี้
ใครจะสบายใจอะไรก็แล้วแต่เนาะ
เออเอาตามที่สบายใจ
อาจารย์แต่ว่า
ทุกคนมีสิทธิ์
ทุกคนมีสิทธิ์อาแต่เรา
แต่ก็ต้องรองรับต้องรอรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตนเอง เท่านั้นเอง
สมัยก่อนนะนี่เนื่องจากเนี่ยเราเปิดเรื่องจากเวทีนางงาม นางงามในยุคเราเนี่ยนะอาจารย์มันต้องขึ้นเวทีมาเรียบร้อยเอ่อ
แหมตามยุคสมัย
ประหยัดถ้อยคำ
ตามยุคสมัย
คือไม่ว่ามันจะเปลี่ยนไปในยุคสมัยใดอ่ะก็เชื่ออย่างนี้ว่านางงามการประกวดนางงามอ่ะเราเอาผู้หญิงหนึ่งคนมาประกวดเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีอาจารย์ไม่ได้มาทำเสียงเพื่อให้มันเกิดความแตกแยกใดๆ
อันนั้นคือก๊อฟคิด
อ่าอ่า
เขาอาจจะคิดว่าเขาอยู่บนเวทีเขามีสิทธิ์พูดสิ่งที่อยู่ในความในใจเขา
อืม
ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพี่เองที่บอกพี่ไม่พูดอะไรทั้งเอาตามสบายใจแล้วกัน ถ้าเขาคิดว่าเขาคิดอย่างนี้แล้วเขาอยากให้คนรู้ว่าเขาคิดอย่างนี้ก็โอเค
ก็แล้วแต่เขา
อืม
เฮ้อ
นี่คือการเคารพสิทธิ์กันเต็มที่แล้วนะ
อ่านี่จริงๆพระอาจารย์ไม่พูดอะไรพระอาจารย์ก็ถือว่านี่คือเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะคิดอะไรก็ได้
คิดอะไรก็ได้และพูดอะไรก็ได้ เพียงแต่
ครับ
อาจารย์นิพนธ์สศิธรที่เสียชีวิตไปแล้วเคยสอนพี่ว่า คนเราคิดได้ทุกเรื่องแต่อย่าพูดทุกเรื่องที่คิด ถูกไหม คนเดินผ่านมาเนี่ยอุ้ยแต่คนนี้หัวล้านจังคิดได้ไหม
คิดได้
แต่ควรพูดไหม
ถ้าพูดออกไปเขาจะตีหน้าเราได้อาจารย์
เออใช่ไหมอือฮึอุ้ยแต่เป็นคนนี้เตี้ยเตี้ยคิดได้ไหม
คิดได้
ควรจะบอกเขาไหมเธอเตี้ยจังเลยเหรอ
เขาไม่ได้อยากรู้อันที่หนึ่งเขาโกรธแน่ๆอันที่สอง
เพราะฉะนั้นบอกคิดได้ทุกเรื่องที่อยากคิดแต่อย่าพูดทุกเรื่องที่คิดออกมา
อาจารย์แต่พอมันคิดเรื่องการเมืองแรงๆกับเวทีประกวดมันเหมือนแอบมีคะแนนที่เพิ่มขึ้นมันสื่อ
อันนี้ไม่แน่นะก๊อฟ
มันสื่อสารอะไรยังไงไหมอาจารย์
ไม่ไม่แก้ไม่แน่
อ่า
มันแล้วแต่แนวความคิดของ
แต่ละเวทีอ่า
เวทีใช่ ซึ่งอันนี้เขาเองเขาก็
อ่ะ
กำลังเดาใจกรรมการอยู่เหมือนกัน ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยกรรมการคิดยังไง
มันอาจจะได้ก็ได้หรืออาจจะ
ก็แล้วแต่เขาพูดในเวทีไหน บางเวทีพูดอย่างเงี้ยคะแนนอาจจะเต็มล้นบางเวทีพูดอย่างนี้อาจจะถูกไล่ออกเลยบางเวทีไม่ถูกไล่ออกแต่คะแนนจะถูกกดมันก็แล้วแต่เวทีอ่ะ
อ่ะ ขึ้นอยู่กับบริบทของเวทีคณะคณะกรรมการใน
อือฮึใช่
ในเวทีนั้นๆ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปว่าเราไปว่าเจ้าของเวทีเขาไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะเขาต้องการอะไรล่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเวทีนั้นเขาต้องการอะไร
อ่ะนั้นเรื่อง
ก็แม้แต่ในเวทีออสการ์แต่ละปีก็มี
อ่ะมันก็จะมีเรื่องของ
ก็มีว่าตอนนี้ธีมเขาคืออะไร
มันมีหลายมีอยู่ปีสองปีก่อนมันที่ประท้วงแล้วว่าไม่มีผู้เข้ารอบเสนอชิงรางวัลเป็นคนผิวสีเลยแม้แต่คนเดียว
ประโยคอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ควรจะพูดใช่ไหมล่ะ
อืม
เพราะมันก็มีปัญหาในแต่ละเวทีแหละ
นะ ก็จบเรื่องนี้พอเอามาแล้วอาจารย์พูดอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะเราก็ไม่มีประเด็นต่อทุกคนมีสิทธิ์พูด
ที่เขาคิด
เพียงแต่ว่าพูดไปเพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณคิดคุณที่เชื่อเนี่ยพูดออกไปแล้วเนี่ย
ที่เขาเชื่อ เมื่อก่อนเราได้คิดว่าอะไรนะเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด
ผลจะเป็นอย่างไร อ่า
อันนี้ก็แปลเว้าในสิ่งที่เชื่อเชื่อในสิ่งที่เว้า
แค่นั้น ผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นยังไงที่คุณต้องรับได้เนาะ
ใช่ ก็แล้วแต่เวที
อ่าไหนมีข้อความเรื่องนี้มาไหนดูข้อความหน่อย ข้อความมาแล้วเขาบอกว่าคุณพูดทุกสิ่งที่รู้สึกไม่ได้และที่สำคัญนั่นคือเวทีนางงามควรจะสำรวมและสุภาพเรียบร้อยหากเป็นผู้เข้าประกวดที่มีปัญญาซะหน่อยเขาจะคัดกรองคำพูดออกมาได้ดีกว่านี้
เป็นคำพูดที่แนะนำที่ดีมาก
อ่าอาจารย์บอกว่านี่คือเป็นคำพูดที่แนะนำนางงามที่ประกวดอยู่คุณยังมีเวลาจะพูดอะไรตามนี้สำรวมสุภาพพูดออกมาให้ดีกว่านี้นะฮะอาจารย์อ่ะนางงามสมัยนี้ตอบคำถามเอามันอาจารย์ซึ่งจะตอบอวยรัฐบาลก็หาเป็นสลิ่มจะตอบเชียร์รัฐบาลก็กลัวทัวร์ลง
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเอาตามที่อยากจะสบายใจ
นี่อาจารย์บอกว่าดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรอยากอวยอยากเชียร์เอาที่สบายใจ นะครับ
ไม่ว่ากัน
มีไหมมีไหมแหมนางงามนี่คุณคุณผู้ชมทางบ้านชอบมากนะ อ่ะไปเรื่องต่อไปดีกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาคุยกันทั้งสัปดาห์อาจารย์ไม่เล่าเยอะเอาเรื่องแรกเลย เรื่องอีจุ๋มก่อนอีจุ๋มอดีต
คนอื่นก็เรียกกันครูจุ๋ม
อาจารย์ก็ไม่สามารถเรียกเขาได้ครูเลยอ่ะ มันยิ่งยิ่งหลังจากคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาเอาคลิปอื่นๆอาจารย์มันมีโหดแบบ
มันไม่ใช่ครั้งเดียว
คลิปที่ก็ไม่ชอบเลยแล้วรู้สึกเยอะสุดอ่ะที่ผลักเด็กคนนี้อยู่คนเดียวอ่ะแล้วเด็กเด็กอยู่นอกห้องเด็กแอบมามองเด็กก็กลัวแล้วไม่มีเสียงขนาด ไม่ได้ยินเสียงอ่ะเป็นภาพอ่ะ สงสารเด็กคนนั้นจับใจและสงสารน้องคนหนึ่งถ้าใครดูมันจะมีมุมประตูมันมีเด็กน้อยมันแอบดูอ่ะ
อืม
มันคงจะกลัวมาก
ไม่กล้าเข้ามา
ใช่กลัวมากคิดดูเด็ก เด็กสามสี่ขวบนะเด็กนั้นน่ะและน้องและคุณอีจุ๋มหรือครูจุ๋มของพวกคุณเนี่ย เนี่ยอันนี้คือคลิปแรกอ่ะจะเปิดคลิปนี้มานี่คือคลิปแรกที่เราเห็นกัน มันมีคำถามเยอะแยะไปหมดเลยนะเราดูคลิปเนี้ย เอ่อข้างหลังครูจุ๋มน่ะนั่นคือครูนั่นก็คือครูมีจริงๆแล้วมีครูอยู่ในห้องนั้นอีกสามคนนะ เขาไม่เห็นอะไรเลยกันเหรอ
เห็นจะไม่สน
งงไหมอาจารย์ งงมาก
เขาบอกเครียดแม่เขาป่วย
อยากไปช่วยเลี้ยงแม่เขาเลยอะแล้วถ่ายไอ้นี่ไว้ให้ เอางี้จุ๋มถ้าแม่คุณน่ะนี่ไม่ใช่เด็กนะแม่คือคนแก่ที่อยู่บ้านแล้วถูกเหวี่ยงแบบเนี้ยกระชากให้กินข้าวอย่างเงี้ยเอามือปะแป้งใส่อย่างเงี้ยเอาเข่ากระทุ้งอย่างเงี้ยจิกหัว
คุณจะรู้สึกยังไง
คุณก็รู้สึก คุณก็รู้สึก
คืออย่ามาระบายความเครียดเพราะแม่ป่วยกับเด็กๆมันไม่ถูกต้อง
เอาอย่างนี้อาจารย์จริงๆเรื่องที่เกิดเนี่ยมันเกิดสัปดาห์ที่แล้วผู้ปกครองเนี่ยเขาเอาคลิปเนี้ยไปเปิดที่โรงเรียน คุณจุ๋มอะไรเนี่ยเขาก็ขอโทษขอโทษเสร็จปุ๊บมันก็มีการชุลมุนกันมีการตบตีมีการไปถีบกันเห็นมีภาพถีบแหละคุณผู้ชมเสร็จปุ๊บผู้ปกครองไปแจ้งความนะเอาผิดครูจุ๋มซึ่งมันก็มีข่าวพูดกันทำนองว่าเหมือนมีการตำรวจปรับห้าร้อยแล้วปล่อยกลับบ้านอะไรใดๆอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บครูจุ๋มก็ไปแจ้งความทำท่าจะแจ้งความกลับนะว่าเออถูกทำร้ายร่างกาย
ไม่สำนึก
มี มีการสัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งว่า อยากเห็นการให้อภัย
แต่พี่ว่าคำถามที่น่ากลัวกว่านั้นคือที่เขาทำนี้มันเร็วมันเลวนักหรือ ตอบสิ
อาจารย์ถ้าเขาตอบแบบก๊อฟเลยนะนี่ไม่เกี่ยวกับหน้าที่การงานส่วนตัวนะก็โคตรเลวก็ถึงไม่สามารถเรียกเขาครูได้เรียกอีจุ๋มทุกคำแล้วก็ไม่รู้สึกว่าทำไมฉันต้องให้เกียรติเธอด้วยอีจุ๋มเนาะซึ่งล่าสุดเนี่ยอาจารย์ผู้ปกครองก็ไปไปกับทนายไปแจ้งความเอาผิดให้มาให้เป็นคดีอาญาให้ได้ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นสอบสวนนะเอามาที่โรงเรียนสิ่งที่เขาถามต่อต่างหากโรงเรียนต่างหาก ถามครูที่อยู่ในห้องนั้นต่างหาก
ถามผอ.ด้วย
นี่ไงล่าสุดเนี่ยตอนแรกผอ.เขาได้ย้ายคุณครูสาวไปสอนชั้นอื่นแต่ต่อมาก็ต้านไม่ไหวก็
ไล่ออกแล้วนี่
ใช่ครูจุ๋มเนี่ยพ้นสภาพบุคลากรทันทีเพราะทำร้ายเด็กนะครับแล้วก็จริงๆครูประจำชั้นในห้องนั้นเนี่ยมันมีครูผู้ช่วยสองคนครูประจำชั้นเนี่ยได้ข่าวว่าก็โดนโดนไล่ออกด้วยแต่ก็ยังมีหลายคนมันมีบางคลิปเนี่ยอาจารย์ถ้าดูคลิปมันจริงบางมีครูผู้ชายอีกสองคนที่อยู่ครูผู้ช่วยคนนึงอ่ะเอาเข่าไปกระแทกเด็กนะไอ้นั่นก็ต้องโดนมันมีอยู่คลิปหนึ่งครูจุ๋มเนี่ยเขาเอาแป้งสาดหน้าเด็กเสร็จ
คือถ้าโรงเรียนอยากจะรอดปลอดภัยครูโรงเรียนต้องจัดการกับครูหลายๆคนที่ปรากฏในคลิป
ใช่
ไม่งั้นแล้วเนี่ยนะถ้าเกิดคนเอาเรื่องโรงเรียน ไปพูดไปจาแล้วครูแล้วก็ครูที่มีปัญหาเหล่านี้ไม่ถูกจัดการจะไม่มีใครเอาลูกไปเรียนที่โรงเรียนนี้
ก๊อฟยังนึกอยู่ว่าเอางี้พ่อแม่ผู้ปกครองที่เทอมหน้าปีหน้าลูกจะเข้าโรงเรียน
เขาย้าย
ใครจะกล้าเข้าโรงเรียนนี้เอาคนที่ต้องหาโรงเรียนที่เราหาโรงเรียนเข้าปหนึ่งอนุบาลกันยากมากนะ
เขาย้าย
ยังไงก็ไม่เลือกโรงเรียนนี้
ใช่
ไอ้เด็กโดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในโรงเรียนนี้จะเอายังไง
ก็ตอนนี้พ่อแม่เขาบอกลูกเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาทางจิต กลัวการไปโรงเรียนก็มี ซึมเศร้าก็มี
เป็นหมด
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนใหม่ๆเนี่ยเด็กกระดีกระด้าอยากไปโรงเรียนจะตาย
อยากไปโรงเรียนอ่า
แต่ในเมื่อ ให้อดข้าวให้อั้นฉี่ถูกตีถูกลากกระชากถูอย่างเงี้ยเด็กอยากไปไหมล่ะ
เดี๋ยวไม่ถึงว่ามันถึงได้ร้องไห้เวลารถโรงเรียนมาถึงหน้าโรงเรียนเนาะ
ใช่
ดังนั้นหน้าที่ปกครองถามถามลูกเยอะๆเนาะอาจารย์ประเด็นคืออย่างนี้ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรก มันก็มีพ่อผู้พ่อแม่พ่อแม่ผู้ปกครองบางคนก็ออกมาว่ามีบางคนบอกว่ามันเคยมี คุณครูชั้นประถมเนี่ยตี ตีจนต้องไปแจ้งความกันน่ะก็มีมาแล้วหรือสี่ปีก่อนบอกลูกสาวโดนหยิกเป็นแผลที่ใต้แขน ก็มีคือมันมีมาเรื่อยๆเลยอาจารย์โรงเรียนนี่ทำไงดีอ่ะ
ก็นี่ไงพี่ถึงบอกว่าการที่มีสองคนนั่งอยู่แล้วไม่จัดการอะไรเลยมันก็ทำให้คนเขาล่ำลือ คือเราไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนแต่ถูกลือไปแล้วนี่ก็อันตรายแล้วนะโรงเรียนน่ะ
อืม
ความเป็นจริงเขาเป็นยังไงเราไม่รู้แต่ว่าเขาถูกลือไปแล้ว
ครับ อ่ะมาดูข้อความหน่อยมีคนคุยกับเราเรื่องนี้เรื่อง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 อีจุ๋มนี่แหละไหนว่าซิ เขาว่ายังไงเขาบอกว่า ครู หรือนางมาร กับครูหรือเพชฌฆาต
อืม เป็นคำถามที่ดีทั้งสองอันน่ะ
อาจารย์เคยบอกกับว่าครูเนี่ย เป็นประหนึ่งพ่อแม่คนที่สองเลยเพราะพ่อแม่ที่ปล่อยลูกออกจากบ้านมาไว้ที่โรงเรียนนั้น
ใช่ เขาต้องไว้ใจครู
ที่สุด เด็กเหล่านี้เป็นเด็ก สามสี่ ขวบเองอาจารย์
เราต้องรักเด็กเหมือนรักลูกเรา
แล้วพอสืบไปสืบสืบมาครูคนนี้ก็ ไม่ได้จบครูมา มันก็มีคำถามอีก
เขาเป็นครูพี่เลี้ยงไง เขาไม่ใช่ครูสอนหนังสือครูพี่เลี้ยง
จริงๆมีอีกหลายประเด็นเนาะเราจะเบรกก่อนหรือว่าเราจะต่อเลยนะขอโทษทีเนาะจริงๆมันมีอีกสองเรื่องมันพอเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งนะก็จริงๆยังไม่จบก็อยู่ในขั้นของตำรวจก็จะสืบสวนสอบสวนต่อไปสังคมก็ตั้งคำถามโรงเรียนต่อไปก็ว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีคำตอบก็ยังมีอีกสองเรื่องเดี๋ยวจะมาคุยในช่วงหน้ามันเป็นภาพที่อาจารย์พูดไปแล้วเมื่อกี้ การตีนักเรียนอันนี้เขาตีสุดแขนเลยช่วงหน้ามาดูคลิปแล้วคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นสักครู่เดียวครับ